สวัสดีครับผม วิถีเกษตรพามาดู รถไถ8ล้อครับผม New Holland TM 125 ครับผม125แรงครับ ปกติรถไถก็4ล้อครับ คันนี้ ทีมงานเสี่ยแบงค์ครับ อินแก้วพะเนา130ครับผม จัดมาเป็น8ล้อครับ ปกติล้อหลัง4ล้อนี่ก็ หาดูยากครับผม ล้อหลัง4ล้อนี่แต่คันนี้2ล้อล้อหน้า4ล้ออีกครับผม เมืองนอกน่าจะมีอยู่แล้วครับแต่ ประเทศไทยนี่น่าจะน้อยคันครับผม เขา ดัดแปลงมาใส่ล้อมาเพื่อ ลาก ลูกพ่วงอ้อยครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดครับ นี่ครับผม เขาใส่ เหล็ก ท่อตรงนี้ครับผมมาต่อกับกระทะตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นเพลารถเพลาคันหน้าครับ แล้วก็มีกระทะเสริมยาวมา แล้วก็ใส่ นี่ครับผมเป็นน็อตนี่ครับ กับกระทะเดิมแล้วก็ ใส่เหล็กตัวนี้มาครับผม ยึดไว้1 2 3 4น่าจะลาก ได้ดีครับผมเพราะว่าพื้นที่สัมผัสเยอะครับ ครับมาดูล้อหลังครับ มันเป็นกระทะเดิมครับล้อเดิม ส่วนที่เสริมออกมาครับ นี่ครับกระทะเดิมกระทะเดิม ใหม่ ไอตัวเสริมออกมาครับ spacer ออกมา นี่แล้วก็กระทะอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ยึดตัวเหล็กนี้แค่3ตัวครับเดี๋ยวดูฝั่งนู้นครับว่ากี่ตัว ทีมงานเขากำลังตัดอยู่ครับ ครับล้อหน้า โอ้มีแต่ลมด้วยครับเนี่ย อ๋อ ฝั่งนี้มีเหล็ก4ตัวครับฝั่งนั้นไม่แน่ใจว่าทำไมทำไม่เสร็จหรือเปล่าครับมีแค่3 สะใจเลยครับผม สะใจเลยครับเดี๋ยวต้องดูตอนเขาลากครับผม
ลูกที่ใส่เต็มเลยลูกทรายข้างหลังมันอยู่ ลูกนี่ต้องพ่อดูเลย
นี่ครับพี่คนขับครับผม นี่ก็ ลากลูกพ่วงครับผม เดินดูรอบๆ เพราะว่าจากที่ไปถ่ายมานี่ถ้ารถไถลากนี่เป็น100แรงครับผม95 100แรงขึ้นแหละถึงจะลากได้ดี อ๋อ